สวัสดีจ้าแฟนเพจ Gravure Universe ทุกๆคน หลังจากที่เพจของเราเปิดมาครบหนึ่งปีก็ถือโอกาสมาเปิดช่องสำหรับคนรักกราเวียทาง YouTube กันบ้าง วันนี้แอดมินจะมาแนะนำสาวนางแบบกราเวียคนไหนมาติดตามกันเลยจ้า Runa Toyoda สาวน้อยหุ่นสวยแก้มป่องดีกรีมิสแมกซีนขวัญใจชาวเพจเรา หลังจากกวาดยอดไลค์คว้าหัวใจหนุ่มๆในเพจเราอย่างถล่มทลาย เรียกว่าโพสต์เมื่อไหร่ก็กดกระแทกไลค์กันมาแบบรัวๆกันเลยทีเดียว วันนี้ แอดมิน จะมาขอแนะนำให้ชาวเพจของเรารู้จักสาวน้อยคนนี้กันมากขึ้นจ้า Runa Toyoda บ้านเกิดอยู่ไซตามะประเทศญี่ปุ่น วันเกิด สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด กรุ๊ปเลือดโอ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร สัดส่วน หน้าอก เจ็ดสิบหก เอว ห้าสิบแปด สะโพก แปดสิบเก้า งานอดิเรก อ่านหนังสือทำขนมดูบอล ความสามารถพิเศษ บัลเล่ต์คลาสสิกและภาษาเกาหลี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่ออายุ ห้า ขวบโทโยดะเปิดตัวในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเด็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง และผู้นำของโครงการกลุ่มไอดอลแพลทนัมโปรดักชั่นชีบูสามเธอสำเร็จการศึกษาจากกลุ่มพร้อมกับสมาชิกอีก เจ็ด คนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับการสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายในเดือนนั้น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า เธอได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบหก อันดับแรกของการประกวดมิสแมกซีนฉบับปีนั้นเธอเป็นผู้สมัครที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเธอได้รับรางวัลใหญ่ ชีวิตส่วนตัว โทโยดะเกิดที่ฟุกุยามะในจังหวัดฮิโรชิมาและปัจจุบันอาศัยอยู่ในจังหวัดไซตามะ เธอเป็นนักศึกษาวิทยาลัยตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบเอ็ด งานอดิเรกของเธอคืออ่านหนังสือทำขนมและเต้นบัลเล่ต์ เธอแสดงบัลเล่ต์สมัยใหม่มาตั้งแต่อายุสามขวบและแสดงบัลเล่ต์คลาสสิกในอีกหนึ่งปีต่อมา ซากิน้องสาวของเธอเป็นสมาชิกของ เอ เค บี สี่สิบแปด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นสมาชิกของกลุ่มไอดอล Power เอส พี ที ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเธอเป็นพยาบาล ในช่วงปีแรกๆในวงการบันเทิงเธอใช้ชื่อจริงของเธอซึ่งเป็นตัวคันจิทั้งหมด ในปี สองพันสิบเก้า เธอใช้ชื่อบนเวทีของเธอซึ่งชื่อแรกของเธอสะกดเป็น คาตาคานะ ในขณะที่นามสกุลของเธอยังคงสะกดด้วยตัวคันจิตามที่เธอพูดการสะกดคาตาคานะสำหรับชื่อจริงของเธอเป็นโอกาสให้ผู้คนต่างๆได้รู้จักชื่อของเธอมากขึ้น ผลงานที่ทำให้พวกเรารู้จักเธอมากขึ้นนั่นก็คืออุลตราซีรีส์เรื่อง อุลตร้าแมนทริกเกอร์ The New Generation ทีก้า เรียกว่าไม่ว่าเนื้อเรื่องของหนังจะสนุกไหมไม่รู้ แต่เมื่อโทโยดะเข้ามาในฉากพวกเรานี่ชื่นใจกันเลยทีเดียว เอาละจ้า และนี่คือประวัติและชีวิตส่วนตัวของ Runa Toyoda กันแบบพอสังเขปยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานของเธอด้วย และที่ขาดไม่ได้คือกดไลค์แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพจ Gravure Universe ของเราด้วยนะจ๊ะ จะได้ทำงานดีๆมาให้รับชมกันเยอะๆ และคราวหน้านางแบบที่เราจะมาแนะนำจะเป็นใครหรืออยากให้เราแนะนำนางแบบคนไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า